เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาพบเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะ กรรมการผู้จัดการค่ะ จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดค่ะ ขอต้อนรับยามเช้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีคุณปิงค่ะ สวัสดีค่ะนะคะอ่ะก่อนที่จะไปพูดคุยกันเรื่องอื่นๆ ขออนุญาตนิดนึงแล้วกัน เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นอยากให้คุณปิงฉายภาพนิดนึง เมื่อวานนี้เซ็ตฮวบเลยนะ เราพูดคุยกันเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่หูเป็นภาพแบบสิงหาพาเพลิน เราคุยกันแบบโอ้สนุกสนานช็อปกันได้สนุกสนาน แต่เมื่อวานนี้เนี่ยแอบมีฮวบลงไป 11 จุด แล้วก็ช่วงครึ่งชั่วโมง ก่อนปิดตลาดก็กลับดีดขึ้นมาเป็นบวกได้นะคะ เรียกว่าเป็นแรงซื้อนะคะ ท้ายตลาดเข้ามาแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้คะคุณปิงคะ
ช่วงแรกอาจจะมีความกังวลเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่ดูเหมือนว่า จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ครม.พิจารณา ก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นก็กดดันพวกกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง กลุ่มดันพวกบรรดากลุ่มค้าปลีกต่างๆ ปรับลดลงนะครับ แต่ว่า พอช่วงสายๆเนี่ยปรากฏว่าแรงซื้อมันกลับเข้ามาในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่เซอร์ไพรส์นะ เพราะกลุ่มธนาคารมันน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่มันดีขึ้น รวมไปถึงสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยอย่างช้าๆของแบงก์ชาติ แบงก์ได้ประโยชน์เต็มๆเลยภายใต้สถานการณ์นี้นะครับ
อืม
เนี่ยมันก็ไล่กลับเข้ามานะครับ จริงๆแล้วซื้อตั้งแต่เช้าแล้วแหละนะครับ แต่ว่าซื้อหนักมากๆช่วงบ่าย แล้วก็หลาย sector มันก็มีแรงซื้อคืนกลับมากันหมดนะครับ ตลาดก็เลยพลิกกลับมาเป็นบวกได้ โมเมนตัมดูดีครับ ก็น่าจะไปถึงเป้าหมายที่เราคุยกันแหละ 1,620 ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละนะครับ
ค่ะ
ก็ไปได้ แต่ถ้าไปรอบนี้เสร็จปุ๊บผมว่า ถ้ามีโอกาสขายก็ขายได้ก็ดีนะครับ เพราะหลังจากนี้ upside มันจะเริ่มบางลง แล้วก็สัปดาห์หน้าจะเริ่มถอยละ ผมเชื่อว่าตลาดอาจจะได้เห็นการถอยโดยเฉพาะตลาดหุ้นต่างประเทศน่าจะเป็นตัวรบกวนเรานะครับ ตลาดต่างประเทศสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มนิ่ง แล้วก็เดือนกันยายนเขาจะลง บ้านเราเองเนี่ยมันก็จะขึ้นต่อยากนะครับ แล้วอย่าลืมว่าสัปดาห์หน้าเราก็พ้นละการประกาศงบนะครับมันก็จะไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นนะครับ
อืม
และอาจจะต้องมานั่งกังวลกับเรื่องของสถานการณ์
อืม
recession ของโลกนะครับ ภาพรวมเศรษฐกิจต่างๆ อะไรทุกอย่างเดี๋ยวมันจะกลับมาหลอนอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงปลายเดือนปีแล้วก็เดือนหน้านะครับ ปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้านะครับ
แสดงว่าก็ยังคงเป็นแนวโน้มเดิมที่ยังไม่ได้มีอะไรพลิกผันยังคงเป็นสิงหาพาเพลินอยู่ก็ยัง
ใช่
ไม่ได้ดูเป็นหนังคนละม้วนอาจจะมีแทงกั๊กบางจุดบางช่วงสะดุดนิดนึงแต่ก็ยังดูไม่ได้กระทบอะไรมากถูกต้องไหมคะ
ครับ ก็ประมาณนั้นครับ ก็คิดว่าต้องไปถึงเป้าหมายก่อน 1620 แล้วก็เดี๋ยวดูอาการกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าเป็น 1620 เราก็ต้องเริ่มระวังไง
อืม
นะครับ
นะ1620ต้องระวังเป็นจุดที่ต้องระวังเลยนะคะตอนนี้เห็นว่ากลุ่มธนาคารกลับมาคึกคักกันใหญ่เลยนะคะแล้วก็มองว่าเป็นหมดยุคเรียบร้อยและสำหรับการ เรียกว่ายุคของดอกเบี้ยต่ำพรุ่งนี้ประชุมกนง.คิดว่าจะมีอะไรพลิกโผหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคะคุณปิงคะ
กนง.คงไม่มีพลิกโผนะครับ ทุกคนก็เชื่อไปในทางเดียวกัน 0.25% นะครับ คงเป็นไปตามนั้นแหละนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่รอผมรอตัวเลขเงินเฟ้อไทยมากกว่า นะครับว่าเงินเฟ้อไทยเนี่ยมันออกมาแล้วถูกไหมฮะ 7.6% เนี่ยนะครับแล้วเดือนหน้าเนี่ยคือเงินเฟ้อไทย
ค่ะ
core inflation ไม่ดีเลยนะ core inflation ขยับขึ้นนะครับ หลังจากกนง.ขึ้นดอกเบี้ยช้าๆไปแล้วเราต้องมารอดูอีกว่าแล้วเงินเฟ้อในรอบถัดไปนะครับที่จะประกาศเนี่ยในเดือนหน้านะครับในเดือนหน้าเนี่ย core inflation จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูเงินเฟ้อของไทยคงต้องรอดูเงินเฟ้ออเมริกาในวันที่10ด้วยนะครับคืนวันที่10ก็คงไม่ได้แย่หรอกออกจากมาแค่ประมาณ 8.7% แต่ก็ต้องดูว่า core inflation ของอเมริกาเป็นยังไงอีก แล้วผมเชื่อว่าปฏิกิริยาของตลาดจะเริ่มแย่มากขึ้นก็คือเขาเริ่มเห็นแล้วแหละว่าเงินเฟ้อมันเรื้อรังนะครับ เราอาจจะได้แรงกดดันจากน้ำมันจากราคาอาหารที่ลดลงก็จริงแต่ตัว core inflation มันปรับพุ่งขึ้นนะครับ
อืม
ผมก็คิดว่าเขาคงไปให้น้ำหนักเรื่องของ core inflation มากขึ้นแล้วก็กังวลเรื่องเฟดความกังวลเรื่องเฟดกับ recession เนี่ยมันจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อื้อฮือ
นะครับก็ช่วงปลายเดือนอ่ะมันจะไม่ค่อยดีนะครับ
เพราะฉะนั้นปลายเดือนอย่างที่ทางคุณปิงบอกก็ถ้าเกิดว่าไปพุ่งไปแตะที่ 1620 ก็เริ่มขาย take profit ออกมาพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักตอนนี้เทเอียงไปหลักๆเลย อย่างที่เราคุยกันว่าอาจจะไม่รุนแรงเท่านั้นแล้ว พอตอนนี้น้ำหนักไป 0.75% และสำหรับการประชุมครั้งต่อไปของเฟดอันนี้เกิน 70% ประมาณ
ครับ
70% ขออภัยค่ะนะคะมองว่าน่าจะยังเป็นเรทเดิมอยู่นี้หรือเปล่าคะ
คิดว่าน่าจะเป็น 0.75 นะครับเพราะ core inflation ออกมาแล้วคงน่ากลัวนะครับเดานะครับ
นะคะคือถ้าพูดอย่างนี้แล้วถ้าบอกว่าช่วงปลายเดือน น่าจะน่ากลัวแสดงว่าถ้าช่วงปลายเดือนเนี่ยตอนนี้บางคนมองว่าตอนนี้ยังอยู่เป็น soft landing ปลายเดือนเราจะไปเจอ hard landing หรือเปล่าคะ
เราไม่ได้อยู่ใน soft landing นะฮะเราเป็น hard landing มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วหมายความว่าเศรษฐกิจมันถอยลงแรงเพื่อกดเงินเฟ้อลงมาให้ได้นะครับ ไอ้ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่ปฏิกิริยานะครับของช่วงต้มกบที่มันต้องมีการฟื้นตัวบ้างนะครับเดือนกันยายนก็แค่กลับสู่สภาพเดิมนะครับความกังวลเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่แย่มันจะเริ่มออกมามากขึ้นกำไรบริษัทจดทะเบียนจะเริ่มมีการทยอยโดนปรับลดลงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนั้นหุ้นมันจะไปต่อไม่ได้อยู่ดีไงกันยายนมันก็เลยจะเริ่มหักหัวลงมานะครับ
นะคะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะแนะนำนักลงทุนจริงแนวรับสำคัญจริงๆที่เท่าไหร่คือถ้าหลุด แนวรับนี้ควรปล่อยไปเลยไม่ควรถือเอาไว้เพราะจะเสี่ยงเกินไปคะคุณปิงคะ
คงไม่มีหุ้นไทยมัน downside มันจำกัดนะครับแย่แค่ไหนแต่ว่าเศรษฐกิจในประเทศเรากำลังมาแล้วก็นักท่องเที่ยวกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่ำกว่า 1,500 ถึง 1,460 จริงๆแล้วมันเป็นโซนที่น่าซื้อ นะครับส่วนโซนที่น่าขายก็แถวนี้แหละขึ้นไปก็คือรอขายลงมาเดี๋ยวค่อยรอซื้อแถวๆต่ำกว่า 1,500 1,460 นะครับ
นะคะเรียกว่าช่วงประมาณ 1,500 1,460 น่าซื้อแล้วกันนะคะสำหรับในจุดนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกินกว่านั้นก็ค่อยๆทยอยขายนะคะส่วนหลังจากวันพรุ่งนี้อีเวนต์กนง.
CPI นะคะของสหรัฐ MSCI วันพฤหัสล่ะคะ แล้วจะมีผลอะไรไหมคะสำหรับการประกาศหุ้นเข้าหุ้นออกนะคะวันพฤหัสค่ะ
อันนี้ผมพอดีเป็นคนที่ไม่มีข้อมูล MSCI นะครับแต่ว่ายังเลยก็เลยไม่รู้จริงๆว่าเขาจะมีแนวโน้มหรือคาดการณ์ว่าจะเอาหุ้นอะไรเข้าหุ้นอะไรออกอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะไม่มีข้อมูลอยู่ในมือนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะอ่ะอีกหนึ่งคนค่ะทางคุณมะลิถามว่าตัว EA เป็นยังไงคะตอนนี้แนวโน้มน่าสนใจไหมคะสำหรับ EA ค่ะ
ดูเหมือนจะมีแรงเก็งกำไรกลับเข้ามานะครับก็เป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มพลังงานเมื่อวานที่มาได้ดี EA นะครับถ้าจะเก็งกำไรระยะสั้นผมว่าทำได้นะดูมีโมเมนตัมที่ดีครับ
ค่ะ
ส่วน earning ไม่มั่นใจนะครับผมไม่ได้ทำ preview ครับเลยไม่รู้ว่า EA earning ไตรมาส 2 จะเป็นยังไงนะครับ
นะคะส่วนราคาน้ำมันดิบตอนนี้จะมีการลดต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะร้อยต่ำกว่าร้อยเมื่อวานนี้เราเห็นต่ำกว่า90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลด้วยซึ่งจะเป็นช่วยสถานการณ์เงินเฟ้อให้ทุเลาเบาบางอย่างมีนัยสำคัญไหมคะคุณปิงคะ
ก็ช่วยได้บ้างครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเงินเฟ้อตอนนี้ของไทยอ่ะมันแบ่งเป็น2ส่วนอ่ะส่วนหนึ่งก็จากราคาพวกพืชผักผลไม้แล้วก็พลังงานถูกไหมอันนี้มันกำลังดีขึ้น แต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะมันก็คือราคาพวกสินค้าข้าวปลาอาหารแห้งที่เรากินเนี่ยพวกนี้มันขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่ยอมลง ดังนั้นน้ำมันมันลดลงเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นบ้างครับกับเรื่องเงินเฟ้อแต่มันไม่ได้ช่วยเรามากแล้วนะครับเพราะต่อให้ลงยังไงเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็ยังมากกว่าปีที่แล้วกว่า40 20ประมาณ 30-40% นะฮะราคาน้ำมันครับ
นะคะมาพูดถึง พรุ่งนี้ จะหมดยุคดอกเบี้ยตกต่ำไปแล้วกลุ่มแบงก์หลังจากที่ปรับขึ้นมากันคึกคักสนุกสนานตกรถบางคนตกรถยังพอไหวไหมคะหรือว่าพักก่อนดีคะคุณปิง
ยังได้ครับก็เราก็หลีกเลี่ยงแบงค์ที่ขึ้นมาเยอะๆอย่างเช่น KTB แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปมองมันนะครับเราก็เอาแบงค์ที่แบงค์ใหญ่ที่กำลังเพิ่งเริ่มขึ้นอย่างเช่น K-Bank เพิ่งปรับเพิ่มขึ้นในต้นปีแค่ 2% นะครับ หรือแบงค์ที่จะมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลดีๆอย่างเช่น KKP นะครับหรือแบงค์ที่แบบว่ายัง laggard กว่าเพื่อนก็คือ TTB ก็เล่นได้ครับก็ยังมีพื้นที่ให้เล่นได้ครับเขาเพิ่งมาเองแบงค์นะครับ
<laughs> นะคะนักลงทุนถามว่าตลาดช่วงนี้ดูยากจริงๆในมุมของคุณปิงยาก มากไหมคะสำหรับที่การจะหากำไรในช่วงนี้ได้เนี่ยค่ะ
โอ้ช่วงนี้ง่ายครับก็อย่างที่เราคุยกันตลอดแล้วนะฮะสิงหาชิว เราคุยกันตั้งแต่เดือนที่แล้วเลยนะแล้วเนี่ยทีแล้วช่วงนี้ง่าย
สิงหาพาเพลินได้เลย
ใช่ช่วงนี้ง่ายช่วงนี้ง่ายนะครับ
ช่วงนี้ง่ายไม่ต้องกังวลใจนะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะแล้วมุมมองเดินหน้าที่บอกไปนี่คือจะคว่ำแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ก็มีความเสี่ยงที่จะเริ่มลงแล้วกันครับ
นะคะ ในมุมมองของค่าเงินบาทตอนนี้เริ่มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆค่ะสำหรับกลุ่มส่งออกมองยังไงคะ
อ๋อผมก็ยังชอบกลุ่มส่งออกอยู่ดีนะครับเพราะว่าบาทมันแข็งเนี่ยได้แค่ระยะเดียวครับแล้วก็เดี๋ยวพอแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยเสร็จมันก็อ่อนแล้ว นะครับ
นะธนาคารคึกคักแต่ธนาคารกลับกันดอกเบี้ยปรับขึ้นหมดยุคดอกเบี้ยต่ำอสังหาล่ะคะก่อนหน้านั้นเราก็เคยพูดถึงเรื่องอสังหาไปตอนนี้อสังหาน่าจะ
อสังหาปีนี้
คว่ำหรือเปล่าคะ
สังหาปีนี้ยังน่าเล่นได้เพราะดอกเบี้ยเราขึ้นช้าพอดอกเบี้ยเราขึ้นช้าเนี่ยผมว่าเขาอาจจะเร่งขายบ้านได้เพราะว่าคนต้องรีบซื้อถ้าเกิดคุณไม่ซื้อปีนี้ดอกเบี้ยปีหน้ามันอาจจะขึ้นรวมแล้วถึง1%ใช่ไหมครับก็รีบซื้อปีนี้ดีกว่านะครับ
อืม ดอกเบี้ยบ้านเริ่มซื้อปีนี้นะคะนะคะ สุดท้ายท้ายสุดคำแนะนำสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้มองยังไงดีคะสำหรับในการตลาดที่ภาวะตลาดค่อนข้างผันผวนแบบนี้ค่ะ
ก็ผมว่ายังเล่นได้นะครับเพียงแต่ว่าขึ้นไปเกิน 1,620 เราต้องเริ่มระวังนะครับตลาดมันก็เหลือ upside ไม่เยอะแหละกลุ่มหุ้นที่ผมชอบก็ผมชอบ SVI นะครับ earning ดีนะครับมีการคาดการณ์ earning ออกมาที่ 3.6 พันล้านนะครับเติบโตค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็เติบโตต่อเนื่องราวๆประมาณ 6-7% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับ ราคาหุ้นน่าจะไล่ตามพวกเดลต้าพวก KCE ที่ขึ้นไปแล้วนะครับ SVI ยังขึ้นช้าอยู่นะครับผมคิดว่ายังมี room ให้ขึ้นไปได้แล้วเมื่อวานกลุ่ม Elect เนี่ยโดน take profit ด้วยวันนี้ก็จะมีการตีกลับได้นะครับ
ค่ะสั้นๆขอตบท้ายนิดนึงอิเล็กบางคนติดอยู่หลายหลายคนเหมือนกันถามว่าการปรับขึ้นแล้วก็มีการปรับลงสัปดาห์นี้มองเป็นระยะสั้นหรือเปล่าคะยังสามารถไปต่อได้ไหมคะ
ก็ไปต่อได้ครับผมคิดว่าไปต่อได้นะครับยกเว้นเดลต้านะเดลต้ามันขึ้นมาเยอะละ ครับ
ยกเว้นอย่างฮาน่าหลายคนติดฮาน่าอยู่เหมือนกันนะคะมองยังไงคะคุณปิงคะ
ก็ฮาน่าอาจจะดูไม่โดดเด่นเท่ากับ KCE กับ SE ในแง่เรื่องของการประกาศผลประกอบการนะครับ
นะคะก็เลือกเป็นรายตัวแล้วกันนะคะเช้านี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกระชับฉับไวนะคะแล้วก็ได้ครบทุกประเด็นจริงๆขอบพระคุณคุณปิงประกิตนะคะสิริวัฒนเกตกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน
ครับ ครับ
Merchant Partner ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะนะคะเอาละค่ะครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะอ่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกคนด้วยโอ้ไม่ทัน HSI ใช่ไหมคะไม่ทันขออภัยจริงๆนะคะเผอิญมันขึ้นมันจะ delay ไปสักพักหนึ่งเผอิญเราแบบกระชับเพราะว่าหลายท่านจะได้ไปดูแลพอร์ตของท่านเองนะคะเพราะว่าช่วงเช้าตลาดจากคุณปิงเนี่ยยังบอกว่ายัง confirm ว่ายังเล่นได้นะยังเล่นได้แต่รอนิดนึงแล้วกันดูนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่าไปแตะที่ 1,620 นี่ควรที่จะ take profit ออกมานะคะก็ยังไงต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงแล้วกันนะคะแต่ว่าที่น่าซื้อเนี่ยนะคะ 1,500 1,460 โอ้โห gap ยาวเลยเนาะ gap ยาวมากแต่ระหว่างนั้นเล่นรอบได้นะคะส่วนก็หุ้นอิเล็กทรอนิกส์หลายคนที่ติดไปเนี่ยตัวเดลต้านี่อาจจะแบบเมินนิดนึงนะเพราะว่าก็ปรับขึ้นมาขึ้นแรงลงแรงกันค่อนข้างเยอะนะคะ KCE SVI นี่ก็น่าสนใจนะคะส่วน HANA อาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับ2ตัวนี้ที่พูดไปนะคะยังไงแล้วเป็นกำลังใจทุกคนไปดูแลพอร์ตดูแลอะไรให้ดีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะยังไงแล้วประชาสัมพันธ์เล็กน้อยประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่มี พันธบัตร แบงค์แล้วกัน แบงค์ของ ปอนด์นะคะแบงก์ปอนด์สกุลเงินปอนด์ของอังกฤษยังไงรีบนะคะรีบไปแลกคืนนะคะที่อาจจะเป็นที่รับแลกนะคะหรือว่าจะเป็นธนาคารก็ได้นะคะแล้วแต่ rate คุณก็ไปเช็ค rate ของคุณดูแล้วกันนะคะเฉพาะแบงก์ที่เป็นกระดาษรุ่นเก่าพลาสติกโอเคไม่มีปัญหา นะคะรุ่นเก่าคุณไปรีบแลกเลยนะคะหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะสิ้นเดือน30 สิงหา31 สิงหาคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่รับแล้วเพราะว่าทางรัฐบาลอังกฤษจะยกเลิกการใช้พันธบัตรฉบับเก่าที่เป็นกระดาษทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องทำไงถ้าลืม ก็ต้องบินไปเอง ไปอะไรหาวิชาภายในเองแต่ประเทศไทยไม่รับแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรีบไปแลกเลยนะคะประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะฝากบอกต่อมีญาติบอกญาตินะคะเพราะฉะนั้นจะได้ไม่เสียสิทธิ์นั่นเองเพราะเขาจะไม่ใช้แล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารวม ฟันธงหุ้นเด่นนะคะไว้หลากหลายบริษัทนะคะไว้ที่เพจด้านเพจหน้านะคะก็จะมีหลากหลายบริษัทหลักทรัพย์คุณก็ไปเทียบเคียงเอาแล้วกันแล้วก็เลือกช็อปเอาเลยนะคะหลายบริษัทหลักทรัพย์ค่ะเราก็จะมีหลายตัวที่แนะนำมานะคะแต่ละบริษัทหลักทรัพย์มองอย่างไรนะคะไปช็อปได้ไปช็อปได้ไปช็อปได้เลยนะคะที่หน้าเพจของเราขอบพระคุณค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะที่เพจฟันธงลงทุนของเราและอีกหนึ่งช่องทางกับ TikTok ใครชอบสั้นๆไปที่ TikTok ค่ะฟันธงลงทุนเป็นภาษาไทยนะคะใครอยากชมฉบับเต็มก็ติดตามที่ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะขอบพระคุณจริงๆนะคะเรากดเปิดลิงก์ให้แล้วนะคะข้างหน้าจะเป็นลิงก์ TikTok ใครแบบสาย TikTok ไปเลยนะคะไปชมได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะขอบพระคุณจริงๆค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายใครที่เป็น FC ของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายโมงตรงเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่เพจฟันธงลงทุนค่ะเช้านี้ลาไปก่อนแล้วนะคะขอบพระคุณทุกคนค่ะเดี๋ยวจะสรุปของอาจารย์ปิงให้ฟังที่ TikTok และก็หน้าเพจด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ